สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับเคส Note View Cover นะครับ ตัวนี้เป็นของ Samsung Galaxy Tab S8 แล้วก็ Tab S8 Plus Tab S8 Ultra นะครับ เป็น cover นะครับที่เหมาะกับการเขียนนะครับสำหรับคนชอบเขียนนะครับ ตัวนี้ 10 ข้อที่ผมสรุปมาให้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ข้อแรกเลยตัวนี้รูปแบบเคสเป็นแบบหน้าจอใสนะครับ ด้านหลังจะเป็นสีดำนะครับ cover ตัวนี้เป็น cover แบบใสมองเห็นหน้าจอได้เลยนะครับ แต่มันอาจจะดูขุ่นๆหน่อยนะครับ เราต้องปรับแสงนะครับ ข้อ 3 ตัวนี้สามารถใช้ S Pen ในการที่จะเขียนแล้วก็วาดรูปหรือว่าทำอะไรผ่านหน้าจอ View Cover ได้เลยนะครับ 4 ผิว cover จะสากๆหน่อยนะครับ ให้ feel รู้สึกเหมือนเราเขียนอยู่บนกระดาษนะครับ 5 ตัวนี้เราไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่มเลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ Book Cover ตัวนี้ในการที่จะปกป้องหน้าจอไม่ต้องซื้อหาฟิล์มกระดาษมาติดเพิ่ม ตัวนี้สามารถใช้ได้เป็นทั้ง cover ปกป้องหน้าจอแล้วก็สามารถเขียนได้ feel เหมือนกระดาษเลยนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถวางตั้งได้นะครับ ข้อที่ 7 นะครับ การ touch screen ด้วยมืออาจจะไม่เหมือนการใช้งานของตัวปากกานะครับ ตัวการใช้ปากกาในการที่จะ touch screen หน้าจอจะให้ความรู้สึกลื่นไหลมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วสัมผัสฝืดๆ ไปที่การตั้งค่าของความไวการสัมผัสนะครับ ตัวนี้มีที่ใส่ปากกามาให้นะครับ เราสามารถเอาปากกามาใส่เก็บไว้ สามารถเก็บปากกาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Book Cover ป้องกันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะครับ กรณีถ้าเราจะดู YouTube หรือว่าเล่นดูหนังตัวนี้นะครับ เราอาจจะต้องเร่งแสงนิดนึง เพราะว่าตัว Book Cover เป็นสีแบบขุ่นๆนะครับ อาจจะทำให้จออาจจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสำหรับการเขียนแล้วผมลอง test ดู ระหว่างเขียนบนหน้าจอปกติจะดูลื่นๆกว่า แต่การเขียนบน Book Cover ตัวนี้ให้ feel เหมือนเขียนบนกระดาษเลย แล้วก็ให้ความหนืดในการที่จะเขียน แล้วก็ feel การรู้สึกการเขียนจะดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือตัว Note View Cover นะฮะสำหรับคนที่ชอบเขียนนะครับ อันนี้ผมเอามาแนะนำให้สำหรับ Samsung Galaxy Tab S8 Series ของท่านใดนะครับ ลองไปหาลองใช้ดูแล้วก็รู้สึกว่ามัน feel การเขียนสำหรับคนที่ชอบเขียนชอบจดบันทึกหรือว่าชอบเรียนเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ สามารถเขียนลงบนหน้าจอได้เลยนะครับ เราไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่มนะครับ ใช้ตัวนี้ในการที่เขียนนะครับ แล้วก็บางนะครับ ตัวนี้ให้ความรู้สึกบางนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ